สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะสำหรับวันนี้แม่ลินก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เวลาในตอนนี้ 10 นาฬิกาค่ะ 10 โมงเช้านะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือว่าแดดออกเล็กๆค่ะ แดดออกนิดนึง แล้วก็ภูเขาฝั่งโน้นก็มีหมอกค่ะ หมอกลง เมื่อคืนนี้ฝนตกมานิดนึงค่ะ แล้วก็แบบบรรยากาศตอนเช้าเมื่อเช้านี่คือหมอกลงหนาเลย แล้วพอสายๆมาก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน คือแม่ลินก็จะมาเก็บเอาอะไรนะ เอาถั่วค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บไป <coughs> หนึ่งตะกร้านะคะทุกคน แล้วก็วันนี้จะมาเก็บอีก แต่ก่อนจะเก็บถั่วนี่มาดูซุกินี่ก่อนค่ะ นี่ซุกินี่ก็โต โตวันโตคืนโตเร็วมากค่ะ นี่นะ เดี๋ยวค่อยจะมาเก็บค่ะ สองลูกเลยวันนี้ก็สองลูกนะ เมื่อวานก็เก็บไปลูกนึง ตรงนี้อีกลูกนึง ก็กะหล่ำพามาดูกะหล่ำค่ะ กะหล่ำนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 หัวค่ะ กะหล่ำแม่ลินมีอยู่ 15 หัว แต่เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บเอาหัวใหญ่ๆนี่ค่ะ หัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขานี่นะ นี่ หัวใหญ่มากเลย แล้วก็สวยด้วยนะ จะเอาไปทำกับข้าวกินค่ะ ไม่แน่ใจจะว่าเอา <coughs> ไปทำอะไรกิน แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าตอนบ่ายนี้ฝนจะตกหนักค่ะ นี่เลยค่ะ ถั่วตรงนี้ เปียกด้วยนะ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ก็เปียกๆ วันนี้จะเก็บให้หมดเลย เพราะว่าอันที่เก็บไปเมื่อคืนนี้ก็คือเอาไปลวกแล้วก็เอาไปหั่นๆนะคะทุกคน แล้วก็ลวก แล้วก็แช่ตู้แช่แข็งไว้แล้วค่ะ เอาไว้กินหน้าหนาวเนี่ยลูกกำลังงามเลยค่ะนี่นะ วันนี้ต้องเก็บอย่างเร็วเลยค่ะ เพราะว่าอุ๊ยมีอะไรต้องทำเยอะมากเลยวันนี้ หมดแล้วค่ะ ถั่ว เก็บได้นิดเดียว หมดแล้วคิดว่าจะเต็มตะกร้าก็ไม่เต็มค่ะ ได้แค่นี้แหละ แล้วก็วันนี้ก็จะมาเก็บ เอาบวบก่อน นี่ ปุ๊บ ยังเหลืออยู่อีกลูกหนึ่งค่ะ ลูกสองเล็กๆ นี่นะ ต้นนี้อีก นี่ สองลูก พอก่อนค่ะ เดี๋ยวไปตัดกะหล่ำดีกว่า ว่าจะตัดกะหล่ำก็ลืมเอามีดมาด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ดีกว่า เก็บดอกบวบนี่ไปผัดใส่ไข่ดีกว่าวันนี้ อันนี้ลูกนี้เริ่มโตแล้วค่ะทุกคน ลูกนี้ก็โตแล้วนะ เริ่มจะเป็นน้ำเต้าแล้วอันนี้ รูปทรงเหมือนน้ำเต้าเลยค่ะ นี่นะ ปล่อยไว้ให้โตก่อน แล้วก็ลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ นี่ นี่เดี๋ยวจะเก็บเอาดอกที่มันเป็นเพศผู้ อู้ย ตอนนี้อันใหม่ขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นลูกเล็กนะ สองลูกเลย อ๋อ ลูกที่เกิดใหม่ๆนี่เป็นเพศผู้นะ แต่พอลูกที่ เอาลูกเก่าอะค่ะ ที่เกิดช่วงแรกๆนะ เป็นเพศผู้ ดอกค่ะ เป็นดอกผู้นะ แล้วพอมาดอกตรงนี้ เริ่มเป็นดอกพวกดอกตัวเมียบ้างแล้วค่ะ อันนี้นะ นี่ดอกสวยมากเลย ดอกตัวผู้ เก็บไหม ดีกว่า นี่ ผัดใส่ไข่ กะว่าวันนี้จะผัดดอกบวบใส่ไข่ แล้วก็ผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่สุกี้ ใส่อะไรนะ ใส่ถั่วเนี่ยค่ะ ใส่ถั่วที่เก็บวันนี้แหละ ข้าวสวยร้อนๆนะ อ๋อ เมื่อวานเจอเหมือนกับมันเยอะนะ แต่วันนี้ทำไมมันไม่เยอะแล้วค่ะ นี่เอาดอกสั้นๆนี่ก็เอาไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นยอดกะเพรานะคะทุกคน เอ้ย โหระพา ก็จะเด็ดไปแช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ นี่นะ เวลาเราจะใช้งานเราก็มีให้ใช้งานนะคะ นี่เขาจะได้แตกยอดด้วยไง นี่ อันนี้มันเริ่มจะเป็นเมล็ดแล้วเนาะ ปล่อยไว้นี่แหละ นี่นะ พริกที่นี่ก็กำลังงามค่ะ อันนี้ก็เมื่อวันก่อนก็เก็บไป ไปแช่ตู้แข็งไว้เหมือนกันค่ะนี่เขาก็แตกยอดมาอีกนะ นี่ก็ปล่อยให้เขาแตกยอดต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกระหล่ำม่วงดิฉันนี่ แข็งมากค่ะข้างใน <coughs> มีอยู่ห้าต้น ห้าต้น อันนี้ก็เป็นผักชีค่ะแม่ลินก็ปล่อยไว้ให้เขาเป็นเกิดดอกเนาะเดี๋ยวจะได้เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเมล็ดตั้งแต่ปีที่แล้วนะเราก็เอามาหว่านนะ ปีนี้ก็เก็บไว้อีกค่ะ ไว้ทำพันธุ์ปีหน้าจะได้ไม่ต้องหาซื้ออีกค่ะ นี่ <laughs> พอแปลงผักผักเริ่มไม่มีก็เริ่มจะเหยียบสบายแล้วค่ะทุกคน นี่นะก็ได้เท่านี้ค่ะประมาณนี้นะ ก็มีถั่วแล้วก็มีซุกินี่สองลูกแล้วก็มียอดมีดอกของบวบจะเอาไปผัดใส่ไข่ค่ะนี่ สวยไหมสีสวยนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ รู้สึกว่าฝนกำลังจะมาแล้วนั่นค่ะ หมอกมา นี่ ดูฝั่งโน้นภูเขาฝั่งโน้นค่ะ ตรงนี้ก็นี่ หมอกหมอกหมอก เดี๋ยวตอนบ่ายฝนจะตกหนักเลยค่ะ พยากรณ์อากาศเขาบอกแล้วแหละ แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยฝนจะตกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ